ย่าน
นายเจน
เออ
เขาสิเดินทางมื้ออื่นนี่ดิ ข่อยคือย่านแต่ว่า
ย่านยัง
ข่อยย่านข่อยย่าน
อุ้ยเฮ้ยเกือบ20กว่าชั่วโมงอยู่ในเครื่อง20บ่ไห้ทั้งเครื่องคุณบ่ก้อง
แล้วบางในหลังข่อยยาวลาดลาดอยู่มันสิบ่ปวดหลังบ่วะ
อีหลี
จักชั่วโมงก่อน
มันนอนได้บ่มันเอ็นบ่นอนได้บ่วะ
อีแต่
บ่เป็นหยังเขาก็อดเอาเขาสิไปเห็นหิมะ
หิมะบ่
เออสิไปเห็นหิมะ
สิได้เห็นบ่เขาว่าบอดคือจังว่าอั่นอีหยังก่อนมันบ่ทันแม่นช่วงฤดูมันบอดจังวะ
เอาจ้ะ
บอดครับ
โอ้ยกูอยู่นี่มึงเดียวยังไก่แท้ตามึงเขียดดีป้าดอยู่นี่มึงหันไปพุ่นเนาะ บ่ว่ากูตัวใหญ่แห้งตัวน้อยแห้ง
โอ้ยบ่เห็นเนาะ
ไม่ยังโซยังกันวะ
คือจังว่า
กำลังเมาม้อยกันว่าเครียดนะคะแบบขึ้นเครื่องโดนอยู่จังใดจังใด
คอนเสิร์ตประเทศฟินแลนด์
แม่นค่ะ
อากาศตอนนี้ก็ติดลบ5องศา ติดลบ5องศานั่นแปลว่าอากาศติดลบหนาวเท่าในตู้เย็นเลยนะหนาวเท่าตู้เย็นบ้านเราเลยนะ
ค่ะ
ช่องฟิตอะไรอย่างนี้เลย เออ ไปถึงก็จะ ถ้าร่างกายไม่แข็งแรงก็จะเป็นไข้ อันนี้อันดับแรกสองอันดับสองก็ต้อง จะพาไปกินเบียร์แซ่บๆเอา
อุ๊ย
รู้สึกฉันชิลมากว่ามันเป็นบ้านเกิดเมืองนอนใช่ไหมเออ อันนี้เป็นบ้านไม่ค่อยบ้านไม่ใช่บ้านเกิดแล้วนี่
เห็นเบิ่ง
นะครับ ก็ฝากติดตามด้วยกับคอนเสิร์ตพวกเราโตเกียวมิวสิกวันที่ 14 นี้
ค่ะ
14 มีนาคมเนี่ยพี่น้องอยู่ที่เฮลซิงกินะครับผม
ค่ะ
อยู่ที่อาพอลโลอาพอลโลนะครับเป็นมองแสดงนี่พี่น้องที่คุณเคยอยู่แล้วนะพี่น้องนักร้องคนไทยไปกันไปมองหันเลยนะครับ ผมเจอกันเฮลซิงกินะครับผมใครอยากไปดูคอนเสิร์ตโตเกียวบอกเลยว่า นำพาความสนุกแน่นอนใช่ไหมเอาเอวไปด้วยนี่
เว้ยเอาไป3เอวครับ
อันนี้ดิเอายังไม่เนี่ย
เอวเจนี่เอวบอด
ลดหุ่นเพื่องานนี้เลยนะคะ
แต่ก็เพิ่มที่เพิ่มที่วันนี้
ใช่
กระเพื่อม
ไม่กระเพื่อมเดี๋ยวลดหุ่น
ปึ๊บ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 เออเออเออ
แต่ว่า
หิมะตี
สิได้เห็นหิมะบ่
จะพาไปดูหิมะหิมะมีอยู่แล้วแหละ ก็มาถ่ายรูปอวดเพื่อนๆอยู่ข้างไง ฉันไปจัดหิมะแล้วนะ ไม่ใช่หิมะญี่ปุ่นแต่หิมะยุโรปจริงๆเลยนะครับ แล้วก็ฟินแลนด์เป็นประเทศกำเนิดของซานตาคลอสก็เดี๋ยวจะพาไปดูด้วย
เย้
หรือเปล่าบุนี่ไปมันไม่ได้ไปหรอกมันอยู่เมืองมันอยู่ไกล
วิพาไปเนี้ยผมก็สิได้ไปอ่าง
ผมจะไปเอาขึ้นหน่อยแล้วห้ามด้วยไปสักปลาได้ซื้อ
สิได้ไปอ่างสิ้นจังนี่
ที่
เพิ่นว่าอยากเห็นสิ้นโอ้สิอยากเห็นหิมะ
มือนี่เป็นแบบที่จังไทยอันที่เสื้อเนี่ยเพิ่นได้เฟียผู้ชายเพิ่นบทสมบทบาทเนี่ย เพิ่นนี้คือยุติในใจเพิ่น
อุ้ยคือว่าคำนั้น
เนาะจีผู้ชายไปเพียผู้ชาย
อีหลีนั่นแหละอีหลีนั่นแหละ
ในใจเพิ่นน่ะมากหลาย
อีหลี
ทำทาเป็นบทบาทนั่นน่ะนี่
อี
เฮ็ดให้ไอ้กล้องหึงบ่ เอาฝากเอาเร็วบอกพี่หน่อยที่ซีมีหน้าอยู่เร็ว
14 มีนานี้นะครับผมเจอกันที่โฮซิงกินะครับ
เฮลซิงกิ
โอ้ย
มึงจะมาพูดอย่างนี้
เฮลซิงกิ
ประเทศอะไร
ประเทศฟินแลนด์ครับ
เจอกัน 14 มีนานี้นะครับ
เจอกันแน่นอน
กับพวกเราคอนเสิร์ตโตเกียวแน่นอนยกทัพจัดหนักจัดเต็มครับพี่น้อง
ครับผม
เจอกันค่ะ
ตื่นเต้นนำเนาะจ้าแม่ๆ สิได้ไปแล้วโตเกียวมิวสิค เดินสายยุโรปเนาะพี่น้องเนาะโอ้ยสะอ่อนสะอ่อนบ่าวก้องเพิ่นตื่นเต้นแฮงแอวข่อยแฮงยาวอยู่ข่อยสิบ่ปวดแอวบ่เพิ่นว่า <laughs> โอ้ยมีความสุขนำเนาะพี่น้องเนาะมีความสุขอันดีใจนำน่ะแหมปลื้มแบบว่าสิบอกว่าจั่งใดล่ะสิอธิบายความรู้สึกว่าจั่งใดให้พี่น้อง คือมันดีใจหลายนะแม่ว่า ดีใจที่โตเกียวมิวสิคลูกๆโตเกียวมิวสิคถึงว่าจะบ่ได้ไปเบิดทุกคนก็สร้างเนาะพี่น้องเนาะก็ยังดีว่าชื่อเสียงของโตเกียวมิวสิคดังไกลไปถึงยุโรปนะแม่พี่น้องคันสิไปเบิดยกค่ายมันก็ไปบ่ได้คือว่าเนาะพี่น้องเนาะมันค่าใช้จ่ายหลายแต่ส่ำนี้ก็ดีใจแล้ว ก้องวายุเจนนี่ซีโฟบอสบิ๊กโอ้ยสะอ่อน แม่ๆทางฟินแลนด์ทางยุโรปรอติดตามลูกๆโตเกียวมิวสิคไปให้กำลังใจหลายๆเด้อจ้ะทางนี้ก็สิรอเป็นกำลังใจให้สิมีบัตรกลุ่มปิดเนาะเคยได้ยินบอสบิ๊กเพิ่นว่าจะเป็นบัตรกลุ่มปิดจะซื้อจะให้เข้าดูในกลุ่มปิดว่าซั่นว่าทางนี้ก็จะเป็นกำลังใจให้อยู่ในกลุ่มปิดจ้ะจะบ่พลาดจักรอบเลยที่ไปยุโรปนี่บ่าวก้องเพิ่นบอกว่าเพิ่นเอาแอวไป3แอว น้องเจนนี่เพิ่นก็ลดหุ่นเพื่องานนี้เลยเพิ่นว่าหุ่นดีขึ้นเด้น้องเจนนี่นะจ้าแม่นบ่แม่ๆสะอ่อนบอสบิ๊กเพิ่นตื่นเต้นหลายเพิ่นสิได้กลับไปประเทศ ที่เฮ็ดให้เพิ่นมีชื่อเสียงก็ว่าได้เนาะพี่น้อง ที่มาของคำว่าผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ก็คือผู้ใหญ่บ้าน <coughs> บอสบิ๊กนี่เพิ่นไปอยู่ประเทศฟินแลนด์เนาะพี่น้องเว้าเก่งหลายจนแม่ๆ FC เพิ่นคอมเมนต์เข้าไปว่าจะมาเว้าเก่งคือผู้ใหญ่บ้านแท้จั่งซี้นะเพิ่นก็เลยเกิดไอเดียเอ๊ะฉันคือมักคำนี้แท้นะเพิ่นก็เลยได้เป็นผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นี่แหละคือจุดต้นกำเนิดของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์มาจากไหนติประเทศฟินแลนด์จ้ะเพิ่นสิได้ไปแล้วเพิ่นจะได้กลับไปอีกครั้งแล้วเพิ่นตื่นเต้นแต่ก็เห็นบางคนเพิ่นก็โพสต์ว่าเพิ่นสิได้ไปเมืองนอกคือกันอยู่พี่น้องแต่บึงกาฬมาเว้าถึงคิดเอาเองจ้ะตามนี้ล่ะเฮารอติดตามพ่อไก่กับลูกๆอยู่ยุโรปเนาะพี่น้องเนาะ